To hang up on how shitty I've been feeling. I'm sorry I feel no attraction and none of this been a feeling. Cause I've been so long for so long. Oh, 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 yeah. Cause I've been so long for so long. Oh, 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 yeah. Cause I've been so long for so long.
อ่าพี่ไออุ่นกำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำไฟจราจรค่ะ
ค่ะ เริ่มเลยค่ะ พี่อุ่นกำลังทำเสาไฟจราจรอยู่นะคะ เด็กๆ
เสาไฟจราจรมีสีอะไรบ้างคะ
สี
สีแด
สีแดงหมายถึงว่ารถต้องทำไมคะ
ง หยุดค่ะ
ต้องหยุด
สีส้มคือ
เตรียมหยุดนะคะ
แล้วก็สีเขียว
ผ่านได้ค่ะ อ่า เริ่มมาตัดมาทาบครูภัยจิตนะคะ ครูภัยจิตกำลังทำอะไรอยู่คะ ตอนนี้ครูภัยจิตกำลังคลึงสีม่วง
กำลัง
ดินน้ำมันสีม่วง
ทำเรือค่ะปั้นเรือค่ะ
ทำเรือ เรือนะคะ
รถไฟคุณครูเสร็จแล้วนะคะ
อ่า นี่รถไฟของครูภัยจิตน่ารักมาก อันนี้ของคุณครูต่ายนะคะ ได้รถเก๋งแล้วก็รถ
พ่วง
รถตู้
อ๋อ
แล้วก็กำลังจะปั้นรถปิกอัพใส่บรรทุกส้มนะคะ คมนาคมทางอากาศนะคะพี่เออูนก็มีเครื่องบินค่ะ บอลลูนแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ค่ะ
ทางน้ำเหรอคะ
ทางน้ำตอนนี้ได้เรือใบของคุณครูภัยจิต แล้วก็เรือดำน้ำของพี่ไออุ่นค่ะ แล้วคุณครูภัยจิตกำลังทำเรือสำเภาอยู่ค่ะ
สำเร็จบทเสาธง
อ่าหันหน้ามาค่ะคุณภัยจิตพี่อุ่นไปซูม
ค่ะ
โอเค อ่าทีนี้ทางบกนะคะ มีป้ายไฟจราจรค่ะจากพี่ไออุ่น รถไฟคุณครูภัยจิต รถตู้ รถเก๋งแล้วก็รถกระบะบรรทุกส้มของคุณครูต่ายค่ะ ฝากผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ ช่วยกันปั้นนะคะ ให้ได้เยอะๆแบบนี้นะคะ แล้วส่งคลิปมาให้คุณครูต่าย
ปั้นอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ ปั้นอะไรก็ได้ที่
เกี่ยวกับคมนาคมนะคะ
ค่ะ แล้วก็ส่งคลิปมาให้ดูด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย อ่ะ
Open your eyes.